เอ้ย บัดเพิ่นคือเขาได้ บัดหมู่แดงก็สวัสดีทักทายกับคุณอุกิตล่ะครับ คุณกุหลาบเป็นจังได๋น้อ ดำนาแล้วล่ะติน้อ ดนละเนาะ คุณแม่กุหลาบ นะครับ แม่พัด คุณเกษตรก็จ้า ยินดีจ้า ว่ามีเพื่อนๆ กันหลายทุกท่านทุกคนครับ เรื่องปัญหาหรือว่าอุปสรรคนี่ก็พ้อกันทุกคนล่ะครับผม แต่มันก็มันคือแล้วว่าครับผม ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม สำหรับคุณเข็มพร แสนทวีสุขนะครับ ครับผม หวานถึงหอมละแตงโม แตงโมนี่ครับผม เพื่อนรับเด้อ แตงโมจากคุณจุมศรีครับผม ชื่นใจ เพื่อนๆ ก็สิได้ไปยังอีกหลายบ้านเนาะครับผม ยังอีกหลายบ้านอยู่ เพื่อนๆ ก็สิได้เดินทางต่อไปให้กำลังใจครับ มันหาบกาแล้วนะ มันขนกา มัน <laughs> เรางาแดงก็ดี <laughs> งาแดงแล้วหมานกากหมานอย่างหนักๆ คือว่านี่ก็ดีกันครับผม คุณแพงศรีก็สวัสดีคุณยายตูเนาะครับผม คุณยายตูก็สวัสดีคุณบังออน ชัยขา ชัยภูมิครับ คุณจุมศรีเพิ่นได้อาหารสิงโตแล้วเพิ่นเพื่อนๆ กินนะเว้ย กินอาหารสิงโต เดี๋ยวสิงจ้า เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มัดรวม มัดรวม เราว่าสวัสดีทุกคน คุณผู้ไทยเพิ่นฝ่าวแล้วเพิ่น สวัสดีทักทายกันล่ะครับเพื่อนๆ คุณแพงศรีสวัสดีค่ะ คุณซุปตานะครับ คุณยายตู่ก็สวัสดีคุณภูไทยมุกดาหารครับ เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจกันทุกมื้อทุกมื้อเนาะครับผม ดำนาแล้วล่ะบ่เนาะ เห็นลายมือแล้วเด้คุณเกษม สอนน้อยกำลังรับชม คุณใหม่จิราพรกำลังรับชม คุณแม่วาสวัสดี คุณสนานเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่ก็คุณยายผัดสวัสดีจ้านะครับผม คุณน้องพีทก็ทักทายคุณยายผัดนี่ คุณวันก็ส่งไปสวัสดีทักทายครับคุณวันวันนะคะ ขอบคุณครับที่ทักทายกันนะครับผม ศูนย์นะครับผม สวัสดีค่ะ คุณรอไปเพิ่นก็มาอีกแล้ว นี่ก็บ่ได้พ้อกับอันนั้นที่ยังมาแวะซอง มาแวะทักทายอยู่เนาะครับผม ขอบคุณครับ แดนดินถิ่นล้านนา นี่กำลังรับชมครับผม เพิ่นแน่นะครับ สวัสดีพี่ๆ รอบห้องค่ะ แล้วว่าคุณบังออนนะครับ บังออนสวัสดีพี่ๆ ทุกท่านทุกคน สวัสดีจ้า ทักทายนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ ถามคุณแม่ต้องสิคะเพิ่น <laughs> เอาย่านบ่ทันหมู่เลยนี่ คุณคำวิไลก็สวัสดีจ้า กับไผน้อน่ะ คุณหนูพีชก็สวัสดี ออกมาตรงๆ ก็ยังบ่ได้นะครับ โตเพิ่นเองผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็ยังบ่ได้นะครับ คุณหนูพิษก็สวัสดีเจ้า คุณแพงศรีนะครับ ครับ ผมเบิ่งอยู่เมื่อกี้เนาะ ก็สิได้ ขอได้รบกวนเวลากับเพื่อนๆ ส่ำนี่แหละครับผม แต่ละมื้อละวันก็ได้ 1 ชั่วโมงครับ สวัสดีครับพี่สนาน ละว่าครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณโสภานะครับผมเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนครับผม รอบสอง เว้าขอบใจเจ้าของ <laughs> จักเพิ่นอยู่จักเพิ่นไปนะครับผม เพิ่นก็ยังอยู่นี่ครับผม บ่เห็นดวงตา บ่เห็นโปรไฟล์นะครับผม แซงหมู่ก่อนเลย เพิ่มพลังบวกจ้า ละว่าครับผม ขอบคุณครับ เป็นจั่งใดล่ะมื้อเช้าเนี่ย เปิดบ้านจบบ่ ผม คุณทองศูนย์นี่อยู่ทางใดน้อ บอกเพื่อนๆ นำเด้อครับผม แจ้งให้เพิ่นทราบเนาะ เพื่อนๆ ก็จั่งสิได้ไป คุณแพงศรีสวัสดีค่ะ คุณเกษตรพอเพียง ละว่า คุณคำวิไลก็ขอตัวก่อนจ้า ละว่าครับผมครับ ขอบคุณ โอ้ คุณแม่กุหลาบเพิ่นได้ตัดข้าวแล้วนะครับผม แม่กุหลาบ คุณแม่จันแดงสวัสดี คุณทวีเนาะครับ คุณยมนาคชนาคนะครับ หน้าเนาะครับ เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะครับผม คุณทวีก็สวัสดีครับ ยายพาด ไปก่อนเด้อครับ เราไปมันมัน เอา เจ้าบ่บอกแม่ตองนำแน่ล่ะมื้อวานนี้ แม่ศูนย์นะครับผม ดีค่ะ คุณรอไปเพิ่นก็มาอีกแล้ว นี่ก็บ่ได้พ้อกับคุณแพงศรีไปทางใด นี่คุณรอไปเพิ่นทักทายเด้อครับผม คุณรอไปทักทายกับคุณแพงศรีนะ ขอบคุณครับ ครับ แม่พัด คุณเกษตรก็จ้า ยินดีจ้า อันนี้เพิ่นหม่นป่าไปบ่พ้อเลยเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นก็เลยบ่ได้หมานนำหมู่นี่นะ <laughs> บ่หมานดอก เข้าหลังบ้านแล้ว คุณบังออนขาชัยภูมิ สวัสดีค่ะ คุณสนาน แล้วว่าครับผมครับ สวัสดีครับ สี สวัสดีค่ะ คุณทองศูนย์นะครับ คุณยายแพงศรีนะครับ คุณยายแพงศรีก็สวัสดีกับคุณทอง จิตใจของคนเฮาเนาะ แต่ว่าอย่าหยุด แล้วก็อย่าถอยเนาะครับ เฮาก็อย่าถอย ก็เดินไปเรื่อยๆ <laughs> เว้าม่วนๆ กับเพื่อนๆ จ้า ย่าแดงกับหมานคือกัน อืดๆ ครับผม คุณสวัสดิ์ สวัสดีเจ้า มาส่งกำลังใจเจ้า แล้วว่าครับผมครับ สวัสดีครับ ได้เพิ่นหม่นป่าไปบ่พ้อเลยเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นก็เลยบ่ได้หมานนำหมู่นี่นะ <laughs> บ่หมานดอก เข้าหลังบ้าน สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนครับผม รอบสองครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มามอบมาส่งกันแหละครับผม ขอบคุณมากมาย คุณหนูพิษก็ตอบกลับคุณแพงศรีครับผม สวัสดีครับผม คุณหนูพิษก็คุณบังออน สวัสดีจ้า คุณหนูพิษสวัสดีทักทายกับคุณบังออนนะครับ สวัสดีจ้า แม่กุหลาบ สวัสดีค่ะคุณลุง เราว่ามาส่งกำลังใจครับผมครับ สวัสดีครับนะครับ คุณแพงศรี คุณกุหลาบก็ทักทายคุณยมนา เด่นคุณยมนาก็ ยมนาจะไปเที่ยวนะคะ ใครใคร่ไป โอ้ คุณนะครับผม คุณเกษตร คุณจ้า ยินดีจ้า นะครับ คุณเกษตรพอเพียงนะครับ ผม อ้าว คุณทวีนี่ภาษาเหนือเป็นหมากเทาบ่ครับผม เอิ้นแตงโมเนาะ คุณนิรินทร์สวัสดีกับไผเนาะ สวัสดีจ้า คุณยายตู่ก็สวัสดีเพื่อนๆ รอบห้อง ในห้องไลฟ์นะครับ คุณบังออนก็สวัสดีค่ะ คุณหนูพีทนะครับผม <laughs> เอ้ย เขาบ่ได้ฮู้ชื่อเล่นนำเด้อ คุณผู้ไทยเจ้าเอิ้นดูได้เด้อ คุณวันวันซึ่งนะครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผม บ๊ายบาย แล้วว่าหิวข้าวแล้ว แล้วว่าครับผม ละออง คุณแม่จันแดงนะครับ คุณแม่จันแดงก็สวัสดีครับ คุณนวลละอองนะครับผม สวัสดี คุณแพงศรีไปทางใดนี่ คุณรอไปเพิ่นทักทายเด้อครับผม คุณรอไปทักทายกับคุณแพงศรีนะ โอ้ย คุณแม่ต้องฮู้อยู่ว่าอันอาหารสิงโตนั่น เพราะฉะนั้นบ่เคยกินอาหารสิงโต เอาค่ะ กับข้าวเที่ยงแล้วว่าคุณแพงศรีครับผม ข้าวเที่ยง โอ้ ไปปลามื้อนี้ปั๊บ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับผม ขอให้โชคให้หมานให้เฮงปังๆ คือกันสุผู้สุคนล่ะ เดินทางไปครับผม คุณแม่วาก็สวัสดีค่ะ คุณโสภานะครับผม พี่กุ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายจ้า ไปเจ้านะครับผม คุณยายพัดก็ส่งทางอวยพรให้กับคุณคำวิไลเนาะครับผม ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ เรา คุณยายตู่ก็ดีเนาะครับ กับเพื่อนๆ ก็รู้จักกันโดนแล้วครับ ปานก็สิได้ปิดบ้านปิดเวทีแล้วครับผม ถ้านั้นก็เข้ามา มาแวะทักทายครับผม ทักทายผู้ครับ กระใจนะครับผม เดินทางมาแต่ทางไกล คุณน้อยบ้านบอนนี่ครับผม นี่คุณทวีไปแล้วบ่ นี่คุณน้อยบ้านบอนก็มาแล้วนะครับ คุณโด่งบ่หมานก็มา เพิ่นก็มาหยาดหม่องนำหมู่ที่นี่ <laughs> คุณอำนวยพร สวัสดีจ้า มาแล้ว มารายงานตัวแล้วจ้า อะไรมากมาย ทำใจให้สดชื่นเบิกบานล่ะครับผม แต่ละมื้อละวัน ได้เฮาก็ได้พ้อผู้พ้อหมวกนะครับผม ไปนะครับ คุณแพงศรีก็สวัสดีค่ะ คุณบังออนนะครับผม คุณวานแก้วคำตา สวัสดีค่ะ ครับผมครับ สวัสดีครับ ไอ้จุ๋มศรี คุณแม่จุ๋มศรี เพิ่นก็เสิร์ฟแตงโม แตงโม โอ้ย เอามาในถอดแก้ง่วง แก้ง่วงอันนี้เนาะ ที่นี่ครับผม คุณหยังเนาะ